สื่อดังของอังกฤษ ตีข่าว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตรียมปักป้าย ขายอันโตนี่ ปีกจอมหมุน ในซัมเมอร์นี้ โดยเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์จะขายนักเตะถึง สิบสี่ ราย การตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะพิจารณาข้อเสนอสำหรับอันโตนี่ในช่วงซัมเมอร์นี้นั้น สะท้อนถึงความต้องการของสโมสรในการปรับปรุงและพัฒนาทีมให้ดียิ่งขึ้น การที่อันโตนี่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้สมกับค่าตัวและความคาดหวังที่มีต่อเขาอาจทำให้สโมสรเห็นว่าการปล่อยเขาออกไปเป็นส่วนหนึ่งของแผนการปรับโครงสร้างทีมและลดภาระค่าใช้จ่ายอาจเป็นทางเลือกที่ดี การที่เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ต้องการโละนักเตะถึง สิบสี่ ราย เพื่อลดภาระค่าเหนื่อยนั้นไม่เพียงแต่ช่วยให้สโมสรมีความยืดหยุ่นทางการเงินมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสในการนำเข้านักเตะใหม่ที่อาจเข้ามาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมได้ สำหรับอันโตนี่และนักเตะอื่นๆ ที่อาจถูกโละออกจากทีม หากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริง นอกจากจะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับพวกเขาแล้ว ยังเป็นโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง ให้เห็นว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความท้าทาย และกลับมาโชว์ฟอร์มที่ดีได้อีกครั้ง ในท้ายที่สุดการตัดสินใจเหล่านี้จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยทั้งสโมสรและนักเตะเพื่อให้แน่ใจว่าทุกฝ่ายจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้น